มาอัปเดตข่าวที่ร้อนแรงกันนะคะ เมื่อเช้านี้ 6 โมงเช้าค่ะตำรวจเนี่ยคุมตัวตะวันแล้วก็แฟรงค์ไปฝากขังที่ศาลอาญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเช้ามากนะคะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนำตัวตะวันไปที่สน.ฉลองกรุงนะคะ ส่วนแฟรงค์เนี่ยก็ไปที่สน.ดินแดงก็แยกกันนะคะ ไปแล้วก็คุมตัวมาเมื่อเช้าเลยค่ะ 6 โมงเช้าอันนี้เป็นภาพที่ตะวันเนี่ยบอกกับสื่อมวลชนว่าเขาจะเอาหนูไปที่ศาลอาญานะคะตำรวจคุมตัวนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์นะคะแล้วก็นายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในคดีบีบแตรขบวนเสด็จมาฝากขังที่ศาลอาญาทานตะวันนะคะถูกตำรวจนำไปคุมตัวไว้เมื่อวานนี้ที่สน.ฉลองกรุงส่วนแฟรงค์เนี่ยเมื่อคืนนี้ถูกคุมตัวที่สน.ดินแดงส่วนสายน้ำนะคะนพสินตีระยาภิวัฒน์นักกิจกรรมทางการเมืองซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีพ่นสีกำแพงวังถูกนำตัวไปคุมไว้ที่สน.ทุ่งสองห้องขณะนี้ยังไม่ได้นำตัวมาที่ศาลอาญานะคะส่วนสน.ทุ่งสองห้องเองก็ยังไม่มีมวลชนเดินทางไปให้กำลังใจค่ะทางตำรวจผู้บังคับการตำรวจนครบาล1ก็บอกว่าต้องคุมตัวตะวันแล้วก็แฟรงค์มาที่ศาลอาญาตั้งแต่ 6 โมงเช้าเพราะว่าให้ระบบและกระบวนการของศาลเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าเพื่อให้เสร็จสิ้นกระบวนการในขั้นตอนของพนักงานสอบสวนเพราะไม่มีเหตุที่จะประวิงเวลาเอาตัวไว้ก็เลยนำตัวมาฝากขังที่ศาลตามขั้นตอนพนักงานสอบสวนสอบปากคำแล้วซักถามตามขั้นตอนแล้วซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การหรือไม่อย่างไรก็ได้พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวในท้ายคำร้องก่อนนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังสาเหตุที่มีการตั้งคำถามกันเยอะเลยว่าทำไมแยกคุมขัง3ผู้ต้องหาเมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าเพื่อป้องกันเหตุความวุ่นวายและก็ความปลอดภัยด้วยเพราะตำรวจก็บอกว่าต่างฝ่ายต่างก็มี FC แล้วก็เกรงว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับคนที่เห็นต่างกับตะวันด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนบรรยากาศที่ศาลอาญานะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะก็มีมวลชนจำนวนหนึ่งนะคะมาที่ศาลตำรวจก็ดูแลความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ศาลก็เอาแผงเหล็กนะมาวางเอาไว้แล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยด้วยในส่วนของนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็มาที่ศาลตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็บอกว่ามายื่นคัดค้านการฝากขังผู้ต้องหาทั้ง3ก็คือตะวันแฟรงค์และก็สายน้ำเนื่องจากมองว่าเป็นกรณีที่ไม่มีเหตุผลที่จะไปจับเด็กมาขังเพราะเป็นการเสียสิทธิ์โดยตามปวิอาญาการฝากขังนัดแรกศาลต้องไต่สวนผู้ฝากว่ามีเหตุผลอะไรเมื่อวานนี้ก็มีปัญหาที่ไม่ยอมไต่สวนเพราะว่าการฝากขังนั้นมันก็ต้องมีเหตุผลตามกฎหมายประเด็นคัดค้านเป็นเรื่องข้อกฎหมายเพราะว่าน้องไม่มีพฤติกรรมหลบหนีข้อหาที่ตั้งม.116 มองว่าเป็นข้อหาที่หนักเกินไปค่ะ
คือเราจะคัดค้านการฝากขังเพราะว่า กรณีนี้มันเป็นกรณีที่ ไม่มีเหตุผลที่จะจับเด็กแล้วไปฝากขังไว้ ทำให้เขาเสียสิทธิ์ ซึ่งตาม วิทยาเนี่ยการฝากขังเนี่ยนัดแรก ศาลต้องไต่สวน ผู้ฝากว่ามีเหตุผลอะไรหรือเปล่า ซึ่งเมื่อวานก็มีปัญหาอยู่แล้วว่าไม่ยอมไต่สวน วันนี้จะลองดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าการเอาคนไปคุมขังไว้ผมว่ามันก็ ต้องมีเหตุผลตามกฎหมายนะครับอ๋อประเด็นที่คัดค้านคงเป็นเรื่องเกี่ยวข้อกฎหมายว่าเด็กไม่มีพฤติกรรมหลบหนีแล้วก็หมายจับมันก็ อ้างหนักเกินไปมาตรา116อะไรแบบนี้ครับ
ส่วนกรณีของสายน้ำนะคะตำรวจเพิ่งจะมาจับกลุ่มทั้งที่มีหมายจับมาตั้งแต่พฤษภา66ซึ่งเมื่อวานนี้สายน้ำเองเขาก็ถามตำรวจเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะคดีมันเกิดตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งจะมาจับทางทนายก็มองว่าทุกคนก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมไม่ไปจับเพราะว่าสายน้ำเนี่ยไปปรากฏตัวที่สน.พระราชวังหลายครั้งขณะนี้กำลังตรวจสอบว่าการจับกุมสายน้ำ ทำถูกต้องหรือไม่ส่วนจะเรียกร้องอย่างไรเนี่ยก็คงต้องคุยกับสายน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมว่า ผู้สื่อข่าวทุกคนก็สงสัยอยู่แล้วล่ะ ว่าทำไมคุณไม่ไปจับเพราะสายน้ำเนี่ยจริงๆแล้วหมายจับมันสิ้นผลละ เพราะสายน้ำเคยไปปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงหลายครั้ง เมื่อไปปรากฏตัวแล้วไม่ทำการจับกุมก็ถือว่าหมายจับมันสิ้นผลอยู่แล้ว กำลังดูอยู่ว่าการจับเมื่อวานมันถูกต้องหรือเปล่าครับไอ้สน.พระราชวังใช่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทุกคนสงสัยอยู่แล้วว่าคุณเอาหมายจับ ไปดองไว้ทำไมพวกเราก็อาจจะโดนหมายจับเมื่อปีที่แล้วแล้วเขาไม่บอกเรา
ฮะก็ อันนี้เป็นทางคดีฮะ